อย่าเพิ่ง
สวัสดีจ้าพี่น้อง
เออ
มาเบิ่งนี่ ปอกผักเกษตรเอาไว้ถ้ากินมันหลายโพดมันแก่หลาย อยู่ให้ มันหลายแฮงนี่เลยปอกไว้ ปอกเดี๋ยวใส่ถุงไว้ใส่ตู้เย็นไว้ถ้ากิน อยากกินกับหยังก็กินได้ตำส้มตำแจ่ว กินกับขนมเส้น กับมีกะทิก็ได้ ไปให้ปล่อยมาเห็นผักเกษตรแก่หลายก็เลยเอามา แล้วปอกไว้พี่น้องปอกไว้ ปอกตะในมัน นี่ใส่ถุงไว้ ไปกรอกใส่ถุงใส่ตู้เย็นไว้ ยามอยากก็ออกมากินตำส้มตำแจ่ว ปอกไว้ปอกไว้ ฝากกดไลค์กดแชร์นำด้วยนะจ้าแม่ละไมชาแนลด้วยจ้า ลงตะคลิปนั้นนี่ตาไหลคือ ลงให้เห็นหน้าแม่ละไมนี่แม่ละไมชาแนลด้วยจ้า เบิ่งแต่ หาเบิ่งแต่ คลิปนาริตะ บ่ได้เบิ่งมื้อนึงอยู่บ่ได้หาเบิ่งจนได้ เรียนหาเบิ่งจนได้ เลยย้านพี่น้องเบื่อก็เลยมา ลงไลฟ์เจ้าของ ให้เบิ่งแหน่ ฝากกดติดตามให้เด้อจ้าฝากกดรับกดไลค์กดแชร์กดซับสไครบ์ให้แหน่จ้า ยายละไมแหน่เด้อจ้า อยู่บ้านนี่จ้าอยู่บ้านกับลูก บ่มีอิหยังก็ เลย ไลฟ์ให้พี่น้องเบิ่ง เอาแต่นาริตะลงเบิ่งแต่ หาเบิ่งแต่คลิปนาริตะแล้วก็ ถ่ายให้เบิ่งนำ ถ่ายให้เบิ่งว่าติดตามนาริตะนะจ๊ะ ติดตามทุกคลิปทุกคลิป แม่ละไมชาแนลติดตามนาริตะ เบิ่งทุกคลิปทุกคลิปแล้วก็ ถ่ายนาริตะพร้อม <laughs> ฮักหลายฮักคักฮักหลานน้อย หลานนาริตะติดตามแต่ในช่องจ้ะ แม่ละไมเบิ่งนาริตะมันมีหยังเบิ่งแต่นาริตะกับป้าแจ๋ว กับพ่อ มีบ้านพี่แลนกับ แพรวพราว เบิ่งวงแพรวพราว อย่างเงี้ยไหม ไอ้อันคอมเมนต์บ่เป็น อันนี้คอมเมนต์บ่เป็น <laughs> กำลังหัดเฮ็ด เบิ่งบ่เป็น ถ่ายแต่คลิปเอาจ้ะ ถ่ายอันไลฟ์สดบ่เป็นดอก ถ่ายแต่คลิปเอา ปอกไว้จั่งซี้จ้ะ มันหลาย มันแก่หลายก็เลยเอามาปอกไว้ ปอกเอาแต่ในมัน ใส่ถุงไว้ก็ใส่ตู้เย็นไว้ <laughs> ยามอยากก็เอามากิน ฝากกดไลค์กดแชร์แหน่เด้อจ้า ฝากกดติดตาม ฝากซับสไครบ์ให้แหน่เด้อ ยายละไมนี่เด้อ ยายละไมก็เฮ็ดไปจั่งซั้นล่ะ ผู้เฒ่าเนาะ <laughs> ก็เบิ่งแต่หลานน้อยซุมื้อซุมื้อ หลานน้อยนาริตะ คักๆ หาเล่นเบิ่ง บ่ได้เบิ่งคลิป บ่ได้เบิ่งอันคลิปใหม่ก็เบิ่งคลิปเก่า เบิ่งอยู่หั่นล่ะ เบิ่งในโทรทัศน์เด้อจ้ะ <laughs> ยูทูบ เบิ่งในยูทูบ ในยูทูบ โทรทัศน์ เบิ่งแต่หนูน้อยนาริตะ กับแพรวพราวกับผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ แต่หั้งได้ซื้อเบิ่งอยู่ดอก หั้งบ่ได้ซื้อดู๋ ยายละไมบ่มีเงินเนาะจ้า ผู้เฒ่าเนาะ มีรายได้เนาะ เบิ่งสี่ห้าคลิปนี่ล่ะ ลูกเขาเดือนหนึ่งเขาให้ซื้อเทื่อหนึ่ง เขาซื้อให้เบิ่งเทื่อหนึ่งเดือนหนึ่ง ลูกสาวซื้อให้เบิ่ง <laughs> เดือนละเทื่อหั้นนะ <laughs> หลายกว่านั้นก็บ่มีกำลังทรัพย์เนาะจ้า บ่มีกำลังทรัพย์ เบิ่งเดือนละเทื่อ อยากเบิ่ง อยากเบิ่ง แต่แฮ่งเบิ่งบ่ได้ มันบ่มีเงินเนาะจ้า เบิ่งได้เดือนละเทื่อ อยากเบิ่งอันหมอลำแพรวพราวน่ะ ไลฟ์สด กลุ่มปิด ไลฟ์สดกลุ่มปิด ยายละไมบ่มีเงิน นั่นลูกสาวให้เบิ่งเดือนละเทื่อ ฝากกดไลค์กดแชร์นำแหน่จ้า ฝากกดซับสไครบ์นำแหน่เด้อ ฝากกดติดตามนำแหน่เด้อจ้า ผู้เฒ่าเฮ็ดไปจั่งซั้นล่ะเนาะ ผู้เฒ่า <laughs> บ่มีเวียก ผู้เฒ่าบ่มีเวียก เบิ่งแต่ยูทูบอะจ้า เบิ่งเบิดมื้อ บ่มีเวียกเด้ เกษียณแล้วเด้ อยู่แต่บ้าน <laughs> ลางเทื่อก็ไปหาขุดอีโปมขุด มื้อบ่มีโปมดอกจ้ะ หาขุดกะปูไปจั่งซั้น ไปถ่ายรูปให้เต้าไป ลางเทื่อก็ได้ถ่ายดอกคลิปไหน เทื่อก็บ่ได้ถ่ายกะปูน่ะ หายาก เบิ่งแต่ในตานั่นล่ะ ก็ถ่ายคลิปเอา ติดตามนาริตะประจำทุกคลิปทุกคลิป บ่ได้เบิ่งแต่ละมื้ออยู่บ่ได้ดอก หาเปิดเบิ่งจนได้ คลิปใดคลิปใด บ่ได้เบิ่งสดๆ ก็เบิ่งย้อนหลัง เบิ่งหาเบิ่งคลิปนาริตะ บางเทื่อก็สดๆ ได้ไหมเบิ่ง เบิ่งทุกคลิป แม่ละไม ชาแนล ฝากกดติดตามให้ด้วยจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยจ้า กดติดตาม กดซับสไครบ์ให้นำแหน่เด้อจ้า แม่ละไม ชาแนลเด้อจ้า เฮ็ด ปอก มันหลายแฮง ผักเกษตรแก่ ผักเกษตร ผักกระถินบ้านเฮาน่ะจ้า แก่หลายแฮง เลยเอามาปอกใส่ถุงยางใส่ตู้เย็นไว้ ใครมีแนวสิลง สิลงหยังเนาะ หาเบิ่งแต่ <laughs> ลงแต่นาริตะ ติดตามนาริตะแล้วก็กด แล้วก็ถ่ายเอา ติดตามหลานน้อย เบิ่งทุกคลิป ทุกคลิป เบิ่งนาริตะน่ะ บางเทื่ออันก็บ่ได้ถ่าย โทรศัพท์ยายมันบ่ดีเนาะ มันนั่นบ่มีพื้นที่ ยามใดก็ว่าแต่บ่มีพื้นที่ ยามใดทุกถ่ายได้ก็ค่อยถ่าย ถ่ายเอานาริตะหน่อย กดไลค์กดแชร์ให้ได้เด้อจ้า กดติดตามให้ได้จ้า ออกผักเกษตร ถ่ายคลิปเล่นๆ พี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยเด้อจ้ะ ปอกผักเกษตรแก่ ปอกเอาในมันไว้ ก็กินกับตำส้ม กินกับขนมเส้น แล้วมีกะทิ กินแจ่ ผู้เฒ่าบ่มีเวียกก็เฮ็ดไปนั่นล่ะเนาะ ตามภาษาผู้เฒ่านั่นล่ะ ฝากกดติดตามด้วยนะจ้า มีละไม ชาแนล นี่เด้อ ปอกกระเจี๊ยบ อยากเบิ่งสู่คลิปสู่คลิป ให้บ่มีเงินเบิ่ง ลูกให้เดือนละเทื่อ อยากเบิ่งสู่ไลฟ์สู่ไลฟ์ ให้บ่มีเงิน ตามกำลังทรัพย์เนาะจ้ะ บ่มีก็เบิ่งตามลูกให้ ลูกให้เบิ่งเดือนละเทื่อ แสงทอง แพรวพราวแสงทอง แม่บ้านฟินแลนด์ น้องคีด น้องตุ้ย เบิ่งเบิดนั่นล่ะคลิป น้องกุ๊กกี้ น้องน้ำตาลน้อย หวานน้อย ตาลหวานน้อย ติดตามสู่คลิปของครูแสงทอง เมื่อคืนวันที่ 25 ก็อยากเบิ่ง บ่ได้เบิ่ง ก็จะเบิ่งไปแล้วตอนวันที่ 18 19 เบิ่งไปแล้ว ซื้อกลุ่มปิดไป ได้เบิ่ง 18 กับ 19 สองมื้อ ยายมักม่วนตั๊ว ยายละไม ชาแนล มักม่วน มักเสียงเพลง มักเสียงลำ ประจำนะน้องนาริตะ โอ้ย ฮักคัก ฮักนาริตะ อยากกอดอยากหอม อยากกอดอยากหอมเด้ หอมบ่ได้ <laughs> นี่แหละนาริตะ คนสวย <laughs> นาริตะคนสวยเนี่ยนะ <laughs> ฮู้ภาษาตัวนี้นะ นาริตะ หนูนาริตะฮู้ภาษา ฮู้จักความ คุณพ่อบอกเฮ็ดหยังเฮ็ดหมด ส่งจุ๊บก็ส่ง บอกหวัดดีก็หวัด สอนได้จ้ะ โอ้ย มันฮู้ของยายนะ มันสุคิด เบิ่งตั้งแต่ในท้องนะ เบิ่งหนูนาริตะ เบิ่งคักเบิ่งแน่อีหลี เบิ่งของยายบ่ฮู้จักเฮ็ดดอก บ่ฮู้จักคอมเมนต์ บ่ฮู้จัก เบิ่งซื่อๆ มีกำลังทรัพย์เบิ่งซุมื้อ อยากเบิ่งซุไลฟ์ซุไลฟ์ ยายละไมบ่มีกำลังทรัพย์ ลูกว่าให้เบิ่งเดือนละเทื่อ ให้เบิ่งเดือนละเทื่อ เดือนหนึ่งมันจะว่าจักไลฟ์นี่ สี่ไลฟ์เดือนหนึ่ง สี่เทื่อ ทุกวันเสาร์ เดือนหนึ่งยายได้เบิ่งเทื่อหนึ่ง ลูกสาวให้เบิ่งเดือนละเทื่อ ก็อยากเบิ่งซุไลฟ์ซุไลฟ์อยู่นั่นล่ะ ยายบ่มีกำลังทรัพย์เนาะ ม่วนสมควร ให้คนมักม่วน มักเต้น มักฟ้อน มักม่วน ตั้งแต่น้อยมาจนว่าเฒ่าปานนี้ล่ะ มักม่วน ยายบ่เฒ่ายายสิไปสมัคร <laughs> ยายบ่เฒ่ายายสิไปสมัครหางเคียงวงแพรวพราวอยู่ <laughs> ยายเฒ่าแล้ว แต่สมัยยายก็บ่มีอันหลายๆ ติ หมอลำ คือบ่มีโซเชียลเนาะ แต่กี้เนาะ บ่ฮู้ บ้านคนบ้านนอกเนาะ บ่ฮู้ แต่ปีวันนี้ศาสตร์ก็บ่ได้เบิ่งหมอลำกันเลย โอ้ย คันแม่นสมัยนี้เป็นจั่งสมัยยายแล้วเว้ย ยายเป็นหมอลำแล้ว <laughs> ยายคนมักม่วน ไอ้แต่กี้ก็อึดๆ อยากๆ เนาะ บ่ฮู้อิหยังดอก บ่ได้มีโทรศัพท์โทรศัพท์ อยู่ไปตามภาษาบ้านนอก นอกนาเฮา ติดตามจักคนน่ะ วงแพรวพราวแสงทองอะ หมีอยู่จังหวัดเดียวกันล่ะ หมีกับอิหยังน่ะ ทินกร อยู่จังหวัดบุรีรัมย์คือกันล่ะ ยายก็อยู่บุรีรัมย์ หมิวทินกร กับหมี หมีหยัง ลืมชื่อ หมีนันทิดาบ่ หมีนันทิดา ครับ อยู่ทางไหน อยู่บุรีรัมย์ น้ากับหลาน จังหวัดเดียวกันกับยายละไม ยายละไมชาแนล แม่ละไมชาแนล ยายก็มียูทูบอยู่ช่อง ไม่ได้คนติดตามจักคนดอก ยายก็เฮ็ดไปจั่งซั้นล่ะ <laughs> ลูกเฮ็ดไปยูทูบ ฝากกดไลค์กดแชร์แหน่เด้อจ้า กดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้แหน่จ้า กดกระดิ่งให้แหน่เด้อจ้า กดซับสไครบ์ให้ยายแหน่เด้อ คลิปนี้ลงยังเนี่ย บอกว่าเกษตรแก่ไว้ถ่ากิน มันหลาย มันแก่หลาย มันสิแก่หล่นถิ่มซื่อ หลายคัก เมื่อนั้นไปหักเบิดนั่นที่เอาตัวเปียบนี่ ตัวถังมืดมันน่ะ ตัวเปียบ หลายคักอีหลี แก่เบิด เดี๋ยวยังมาปลด ปลาต้นกอง ต้นน่ะต่ำๆ เบิ่งนาริตะซุมื้อซุมื้อ เบิ่งคลิปเก่าคลิปใหม่เลื่อนเบิ่งอยู่หั่นล่ะ เบิ่งในยูทูบ เบิ่งในนั่น ในหยังล่ะ ในเพจ อยู่ในอิหยังเขาเอิ้น โอ้ย ยายก็เอิ้นบ่เป็น ลืมหน้าลืมหลัง ในยูทูบแน่ ได้เบิ่งในโทรทัศน์ล่ะ ยูทูบ เบิ่งหมอลำแพรวพราวเบิ่งในโทรทัศน์ เบิ่งในช่องยูทูบ ต่อใส่โทรศัพท์ จักนาทีละ 19 นาทีละ เกษตรเนาะพี่น้อง เกษตร ช่วงนี้ เกษตรน้อยเฮานี่มันเกษตรใหญ่ เกษตรน้อยเฮาธรรมดา มันเกษตรมันใหญ่เด้ เกษตรมันน้อยๆ เฮา มันแซ่บ มันแซ่บเด้ ผักเกษตร ผักกระถินเนี่ย กระถินเขาก็เอิ้น ผักเกษตรเขาก็เอิ้น มีสองชื่อ สิใส่ถุงไว้ อยากออกมากินก็ออกมากิน โอ้ย ใส่ตำส้ม กินกับขนมเส้น หลายคัก ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ยายละไมแหน่เด้อจ้า คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์กดซับสไครบ์กดติดตามแหน่เด้อจ้า สวัสดีจ้า